สวัสดีครับสวัสดี FC หมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนสุท่านนะครับมื้อนี้ก็มาถ่ายงานครับเป็นถ่าย MV เพลงของพี่เมย์นะครับเมย์วิภานะครับเพิ่นสิถ่าย MV เพลงนะโอ้ได้ยินแต่เสียงหัวครับพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้ผู้ใดเนาะอ้ายเนาะ
ครับ อัน ผมเป็นไผครับ
เอ้าเอ้าคือว่าซั่นเนาะบัดนี้
เดี๋ยว คิด คิดบ่ทันออก
นี่ครับผมไอ้ที่เพิ่นออกเป็นหนังเนาะครับ
ครับ
เป็นซีรีส์
แม่นครับ
แม่นครับซีรีส์ขอโทษ
ครับ
ว่าข่อย
เด้อครับผม
ข่อยได้เบิ่งเจ้าจวดอยู่มื้อนั้นเจ้าเล่นกีตาร์ข่อยได้เบิ่งเจ้าจวดอยู่สุดเจ้าน่ารักคักมื้อนั้น
เออ ออกซีรีส์นะครับผม
ครับผม
ของช่องเพชรลำเพลินเลยครับผมเป็นไอ้แบบอ้ายปายเนาะครับ
ครับ
ภาคแรกครับจวดแน่นอนครับ
แม่นครับอืม อันอ้ายมีช่องทางติดต่อติดตามบ่ครับ
เบิ่งแผลเลยเขียนหัวนม
อ่าเฟซบุ๊กบ่าวปลายกีตาร์ยืมครับผม
มีช่องทาง
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ
โอ้ ครับผม
ก็สิโพรไฟล์ก็สิอ้วนอ้วนคือจั่ง
โอ้
ตอนนี้แหละ
อ้วนๆแหน่โอ้ย
โอเคครับผมฝากไว้ติดตามไอ้แล้วนำนะครับผม
เนาะ ฝากแหน่เด้อครับ
ทั้งเฟซนะครับผม
Facebook ปายกีตาร์ยืม
ครับผม
โอเคครับอย่ามาถ่ายบางเห็นฉันมันเห็นนมนะครับ
ภาษาไทยครับ โอ้ช้าด้วย
เขาอยู่น้ำทงหน้าเขาใส่จั่งสี่ก็ได้ลูกเนี่ย
ครับผมผมก็มีอยู่
เออ
กำลัง
เอามาอยู่ครับสุดนึง
เออ
บีดงานนะครับบิวงานนะครับ
แต่ว่าอันชุดไปกรุงเทพเอามาชุดเดียว
มันมีตอนไปตอนกลับ เอามาให้แม่เบิ่งเลยเด้อแม่
เรื่องหัวขี้อึมนะมา
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยขอถามใหม่นะ
อะไร
อันที่แรกเพิ่นว่าจั่งใดก่อนนะ
อ๋อเป็นพระเอก
พระเอก
เออ
อืม
มึงว่ากูคือหัวขี้อึมปะ
เออ เป็นหยังคือ
คือหัวขี้อึมอยู่มั้ย
เอาสุดมาหล่อ
มันจะยังไงครับ
อุ้ยเป็นแต่ใส่ฉี่ยากเนาะนี่เนาะ
ๆเฮ้อพี่
คือยังไงว่าใครใครไม่ใส่สีมาแซ่บมันกลุ่มนี้ใครใส่สีไม่ยังแซ่บอือ
เอาสุดหล่อๆว่าติ
อืมฮะ
จั่งใดคือเป็นจั่งซี้บัดนี้
หาว่าพี่กินกลับปะ
เออว่ามันน่าว่ามันน่าเงือกไหม
หมดตัวหัวกับหัวเนี่ย
โอ้
เออมันเจ็บตื้นเนาะเบิ่งแล้วเห็นดูน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
เออถ้าเสือกบังไฟยังไง
เออ
ตุ่มเปิดแป้นเสียงกลองธรรมดา
เออ
เอาละพ่อละ
โอ๊ยกูเมื่อย
เมื่อยแล้วบัดนี้
โอ๊ยกูเมื่อย
โอ
กู้เมื่อยแล้วแอดกูเมื่อย
เนาะ
อยากเอาเขาอยาก
อยากอายอยากอายเป็นก็บอก
อืม
อยากอายเป็นเห็นว่าเขาก็อยากอาย
อันนี้
โอ้ยเขาเห็นงานงานนั่ง
น้องแนทโพเด้
เอาเมียผมมาผมมาตอนเขาแต่งเดี๋ยวเขาบ่ต้องแต่งรอเลยใส่เกลือเข้าไปก็มันเก่ง
เอ้ย อันนี้เรามา อัดเพลงหยังนี่
เออตอน
โอ้ยช่วยด้วย เอา MV เพลงนี้มีกบนำติ
บ่เป็นกบบ่เป็นกบจานเยี่ยม
ว่าก็ อยากสอนกันเรื่องเรื่องอะไรอย่างนั้นอ่าพ่อพ่อพ่อ
กูว่ามึงสิมักบทนี้เติบหนึงอยู่เด้
อย่าถอดเด้อนะใส่นอนรถ
โอ้
กูว่ามึงสิมักบทนี้เติบหนึงอยู่กูว่า
บ่
มันเหมือน
บ่แม่นงูเหลือมกินไก่อิ่ม
อิ่มหมาแล้วรถ
ใส่กางเกงตัวนี้ครับเรื่องขาไปขามาแต่ว่าขามาเขาใส่แค่ผ้าใบกับเสื้อ
โอ้หาคือกู หากูใช้คนนี้กล้องกูสิงบปะนะ
แล้วบ่ถ้าเราขายข้อยสิซื้อให้เจ้าอีหลีเด้อนี่
เราขาย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอียมันเห็นอีหลีแหม
แมนแมน
ขากลับก็ใส่ผมใส่
แมนแล้วบ่บ่
กางเกงตัวนี้แขนยาว
กูไม่กลัว
ก็ไปใส่ว่ะ
น่ะพักเด้อ
โอ้กูเมื่อย
มึงเอาชุดมาอีเมียเบิ่งมึง
เวงว่าท่านใจเสียงอยู่
ตัวใส่อันนี้ก็ได้
กูไม่กลัว
ตอนตอนตอนรอกัน
โอ้นี่หรอก
มาพ่อพ่อพ่อ
นี่นี่นี่
ไปกับไปกัน
โอ้ย
มึงเป็นหยังกู
แต่ว่าบ่มีแช็คแต่ว่าบ่แม่นว่าเข้าไม่สาวเด้อยังเหลืออยู่
เหลียใจดากตุ่ม เอ้ย
เนี่ยเราเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมนะคะดีดี
อันนี้เรามาอัด
เออเมียหัวจนเมียสู
อัดเพลงหยังนี่เอ้ย หึ
สุดนั่นแม่บอกคือเหรอเดี๋ยวมันใส่บ่ได้แล้ว มันยืดกัน
อยากได้มึงอยากบักอยากได้แม่งคือเอวบางเลย
เออ
เฮ้
อุ้ยอย่าว่า
อันนี้เพลงหยังนี่เอ้ย
อุ้ยพระเอกกูเนี่ยนี่พระเอก mv กูเนี่ยนี่
เออบักเออคือแม่เกิดรู้บ่
เจ้าก็ตอบให้แหม
เอามันยานแล้วนี่อหย่าง
เพลงอิหยังก่อนนี่ตัวนี้
หอยใจบังไฟแสนพี่น้อง
บอกใจมันคุณน้อง
คือออกมาเป็นรูปแบบนี้พี่น้องค่ะเบิ้
โอ้
ไปแล้วเตรียมสุดมาให้พร้อมเด้อเพราะว่าบ่ได้
งค่ะ โอ้บักอันนี้ก็มักคือกันเนาะบทนี้เนาะเป็นไงก่อน
ไป
ห้าไปแค่แกออกมาให้ห้ามา
เออไปได้ตลก
เออมึงใจคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีบลูกพระเอกเนี่ยเธอเป็นพระเอกเด้
เขาบอกเป็นหยังได้หรอ
แม่อยู่กันมันบอล
ใส่ไปแล้วไปจังไหนรู้สึกความรู้สึกจังไหนใส่
ไปบอลมันบอลอีกแล้ว
อยาก
ไปแล้วไปรู้สึกจังไหนความรู้สึก
อยาก
เป็นอยากกินนั่นไม่ไปแต่ละ
ไม่กินไม่กิน
ก็ไปอยากกินหาเลี้ยนไม่ไปแต่ละ
เว้า
ไม่กินหกอยากอมเลยนะ
เฮ้ เว้าแบบพ่อใหญ่เสิร์ชเว้าแบบ
สี เป็นสีหุ่มยัง
พ่อใหญ่เสิร์ชมื้อนั้นไหม
อะไร
อันใส่อันใส่วิกแล้วเป็นจั่งใด
ใส่สูตรขึ้นแล้วเห็นไหม
ไปอยากอมค่อยไปเลย
ว
ไปเสิร์ชแล้วมาไปเสิร์ชไปเสิร์ช
ี เออจริง
ใส่ชุดนี่เข้าไปอยากอมค่อยไป
โอ๊ย
ไม่เอา
สองเจียเหรอเด้อแอน
เออคือจั่งมันบ่มีกบนะเราบ่ได้เลี้ยงกบเด้
อืม เพื่อ
พี่
มันถือขาข้องเลย
เอาที่ใส่ไปปีนใส่ร่างแล้วไป
เอาเลยใส่สองข้างนี่หำอ่านมือกูใจได้มึงมึงก็กินออกใจได้มึงอีก
ฮะ จังสอ
เจ้า
เออใส่ได้ตลาดใส่ปีนลองเบิ้ง
กินใจได้เอาเกิดใจทั้งมึงด้วย
ปีนเบิ้งปีนเบิ้ง
จังขันคอยใช้ท่านนี่คือจังผ่ามาทัดเนี่ย
เดี๋ยวบัดนี้อัน
ใส่ปีนอีกข้างหนึ่งเบิ้ง
คือออกคืออะไรกินเขาไปได้
อันนี้ อันนี้ฉาก
นี่บ่
ฉากไปจอบเบิ้งเขาใช่นี่ก็ได้
เออเออเอออุ้ยใส่ได้ตัวบางไงเลย
นั่น
ไอ้ตัวใช้มึงก็ได้ไอ้
เอาอีกแล้ว เอาอีกเกลือ
เออ
เออใส่ใส่ใส่กูใส่เบิ้งกูน่ะ
อันนี้ อันนี้ฉากฉากไปจอบเบิ้งเขาอยู่ทงหน้า
แม่เราหามาให้
อืม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาเสือ
มันสิบ่เปลี่ยนของเราสติ
บอใส่เลยแม่หาเสือสายเดียวหายแป๊บนึง
เออเลิศอุ
มีเอวลอ้ยบ่ครับ
ย
ถอดออกทรง
สุดยอดค่ะพี่น้อง
เอวลอย
ถอดออก
มองไปแค่ของง่าย
คือว่าเฮาวางแพทเทิร์นกับซ้ำนี่เสื้อผ้าบัดเอา
เออภาษาลงกันถอดออก
เอาเถอะ
มา ซ้ำจับซ้ำอะ
ภาษาลงถอดออก
ซ้ำอันนั้นมันก็เลยปาเนียนปานีที่แรกนะคะ เอาสิเว้าความเป็นไปเป็นมาเนาะที่แรกนี่ที่แรกนี่
เออมึงอะความคิดของมึง
ที่แรกนี่สิให้เขามาเป็นพระเอกอีหลี
อืม
เออสิให้มาแต่งตัวรอเป็นผู้บ่าวกรุงเทพ
วางจอ
บัดที่นี่แต่ว่าเพื่อน
ปรับบทนิดนึง
แต่ว่าเขากับป้าบทนิดเดียวนึงดอก
นี่เดียวจริง
นิดเดียว ก็คือว่ากูบ่มีเพื่อนนะบ่มีเพื่อนสาวเสยเด้เดี๋ยวนี้
เออ
เออ
เออ ผู้หญิงบ่มี
ว่าฟังไอ้ปืนให้มึงสิ
แม่นแล้วมึงเป็นคือที่สุด
ถอดถอดเสื้อออกลูก
เนาะมึงส่งเสริมกูจริงๆนะแจ๊กนะ
เอานี่ เอาหมวกมา เดี๋ยวจะพึ่งหมวกหมวกนี่ห้ามขาดหมวกกับกระเป๋า
หมอกห้ามขาดเพราะห้อง
เออ
เพราะห้องมันไม่ลึก
นี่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 
ฮะ
เออ
แจ๊กว่ามันไม่ลงเนาะ
เดี๋ยวเด้อ เสือแม่มันกับพอดีพอดีเธอเนาะเบิ่งเด้อ
เอ้ยอีหลี
โอ้ยครับแต่เนาะ
เดี๋ยว
มันเป็นแขนไล่ตกเนี่ยเอ
เออ
อเออเลิศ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 
เออ
เดี๋ยวจะเพิ่ง
คือว่านุ่มบ่ได้เสือมนี่มันนั่นวะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะเก็บเขาเออ
เขาบ่หัดก็ได้
เออ
ห้องห้องห้องไป
เออ
อ้วนไม่ม่าน
เอาหมวกมาปะเนี่ยน้องเบลเอากระเป๋าใบนั้นมาให้แม่ได้น่ะ
คนงานก็ คือเขาห้องก็ยืมเนาะเนาะ
กระเป๋าไว้ กระเป๋าไว้เออ
โอ้แบบนี้กู
กระเป๋าไว้
มันคือต่อจากกัน
เออ เออนั่น
กูขาย กูขายตัวผู้ใดอยากได้ทักแซดมั้งสิเด้อกระเป๋าแม่แอดดี้
ฮะ
กูขายตัวผู้ใดอยากได้ทักแซดมั้ง
สองร้อยห้าสิบเออ
บ้าเอาก็งามคือกันอะ
อ๋อพี่มันคือเกียร์นิ่งเนี่ย
เจมิงเจมิงใน TikTok ไหมเจน
เออ เจมี่งันสอมพันล่มอะนะ
เออ
ว่าจะเอาคือเขานะ
เออพี่
บ่คืออย่างเดียว
ถ่ายคลิปเรียวนะเจ้าไปนั่งสอบพลมน้องกันไหม
โจ้เดี๋ยวยังไงวะ
ได
ฮะ
โจ้โจ้เดี๋ยวว่าขีดใจเบื่อกัน
้
กูยาถอกกูชีเดียด
เอาเหนือต้องเหนือ
อันนี้ก็ชุดยุทธงหน้า
ก็ช่วยแม่ยังมาขนขาอะไรเนี่ย
มันคือยายงเหรอเอาโอเคได้แล้วครับเนาะ
โอเค
เออทำเหนือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือยังเขาบ่
เราสองชุด
เดี๋ยว
ได้ใส่ขี้
อันนั้นเสื่องบังไฟ
มันก็คือแม่งใจเจ้า
ใครสนใจกระเป๋านะคะ ทักแชทนะคะ ทักแชท
ขายนะคะ
ใบละสองร้อยห้าสิบเอาถือให้แน่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เป็นไหวเป็นไหว
เออ
เด็กใจได้ผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
อืม
เออ
กระเทยยิ่งใจดีมากเลยนะครับพี่น้องสนจิตสนใจทักที่ไหนอะ
แมนค่ะ ทักมาที่เมวิภาก็ได้เดี๋ยวสิประสานให้
ทักมาคือไม่วิพากษ์อะไรใบละเท่าไหร่กว่า
ใบละสองร้อยห้าสิบบาท
ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
รวมส่งบ่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนี่
ไม่รวมไม่รวมไม่รวมสูง
ไม่รวมส่งนะ
อันนี้ดีกว่าบ่
อืม
แม่ว่า อันนี้ดีสำบายกว่า
เออ เออเอาเออเอา
เออ
โอ้ยมันบ่ฮัดเนี่ย
อุ้ยสีขาว
แต่ไม่ไม่
ตัวนี้แหละมันจะฮัด
สวยเนาะ
แต่ว่ามันมีสามซีนอยู่
อืม
อ๋อมีสามสีใช่ไหม
มันมันจะมีซีนที่พาเมย์ไปยืนรออัน
เออแมนแมนไปส่ง
เออ
เออ
ผู้เบา
เอาอันนี้อีกชุดหนึ่ง
แล้วก็ไปยืนล่อ
งามบาท
เดี๋ยว
ครับก่อน
ปา
เดี๋ยว
ด
ถอดออกแล้วใส่แม่ไม่เสือแม่คิดออกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
คือคือเปลี่ยนกูเป็นกระเทยให้ได้แล้วว่าจะขึ้นฟังต่อไปเตี้ยกูเป็นพ่อมึงไม่แบบไปมากกูเสียเป็นอีหลีไหม
แม่แม่อันนี้ฉากอยุทงหน้าเซนนี่ก็ได้แม่ว่างามกว่า
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้มันเป็นอันบ่เขาอันนี้มันสิเขากับสีบานเย็น
โอเค เออโอเคค่ะ
บัดนี้เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อใจเย็น
เจ้าใส่ชุดลายไทยเขามันเขาว่ามันเจเจน้ำรถตู้ซิ่ง
พี่น้องว่าแล้วได้ยังไง
คิดได้ยังไงวะ
อันนี้ อันนี้เจมิงก็เจมิงก็
ๆเดี๋ยวนะ
ระวังนะ
โอ้ยคิดได้ยังไงวะ
เออถอดออกแน่
เว้ยแต่ว่าใส่ใส่บ่ต้องถอดหน้ามาสิแต่อย่าง
ไปบ้านเลย
แม่นสวยมาต้องถอด
จ้างผู้หญิงแค่ประคำเมื่อเป็นไงเกิด
ใส่อันนี้แหละทีเดียว
กระเทยเล่นของอะกระเทยเล่นของ
แม่ว่าถอดดีกว่า
เรื่องของผู้ชายกินไปก่อน
แม่ว่าถอดดีกว่าเพราะว่าโชว์โชว์ชุด
โอ้
โอ้ยเนาะผู้สาวเนี่ยคุณขี้แห่อะไรเลยวะ
เอาเสียเปลี่ยนเสียเปลี่ยนเสียบัดนี้
โอ้ยน้องไม่เสริมยาก
เออเอ้ยคือคือคือ้
โอ
ฉันหามากเนาะ
แม่บอกแล้วว่าครบจบในที่เดียวค่ะ
ผมมันคือเดียวเลยวางกะเพื่อกันเนาะ
โอ้เพิ่งขึ้นเป็นสาวห้าไว้เลย
เอา
เห็ดหอดแนวกินหาหอดเสื้อผ้าเป็นคอตูมเป็น
อื ม
เออเป็นคอสตูมทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไปลองเลย
เออ
เลิศ
นี่
เดี๋ยวเซ็กซี่ใช่ปะ
เลิศค่ะพี่น้อง
คือว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ววันต่อไป
เออว่าคุณอยากคุณนี่แหละครับจัดมาเลย
โอ้
โอ้
คือไปบัด
ใช่ยังกับคือสู
คือ สุดสุดๆคือสุดสุด
โอเคได้แล้ว
สามจุดแล้วโอเคพ่อ
โอ้ยบ่หัวเลย อันนี้ อันนี้เขาสิใส่กับอีหยัง
อุ้ยใหญ่แล้วสิว่าอยาก
เอ
สิว่าอยากให้สิว่าอยากได้ยี่หลีสิแกเราไปเล่นตลกงามงามเนี่ย
อ
เอาไปได้เรื่อยเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ได้
อัน
เจ้าขาก็ขอเจ้าขอเลยกินขอเจ้าขอซื้อก้อนหัวอยู่
แม่
ใส่แล้วคือคือ
โอ้ยจำแม่ไม่ใครอยู่
ใส่แล้วเป็นไงก่อนเป็นสีหูบจังไงก่อน
ฮะ ไปซื้อหกหลักแรงมาแรงใหญ่
เนี่ยเลี้ยงกูหน่อย
เออเอาละโอ้หนักเอาละ
เดี๋ยวว่าได้แล้ว
ไม่เชื่อได้เลยกว่าไม่เชื่อ
บ้านได้แล้วเอ็ดดี้ยังเหลืออันกระโปรงลายไทยบ้านมีเสืออยู่
มีมีอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง มี
โอ้ยก็ผมไปเป็นตัวได้นะเรียกว่าเป็นยังไงก็ไปก็เป็นที่นี้
แม่บอกเลยว่าครบจบที่เดียวค่ะ
โอ
แม่ไป้
ย
ม่วงเหลืองพร้อมนะคะ
เข้ากันคือกันหา
เออ
ได้ยังกี่
ใส่ต้อง fitting ชุดต้อง
ต้องใช้ต้องใช้
fitting
เปลี่ยนสู
เดี๋ยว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 
สายสิขาด
เปลี่ยนสู
กูไงกู
แต่เลือดตัวลูกกูจะสู
กูไงกูเกลือกัน
เออ
แต่เบิ่งเรื่องใส่สุดเหลืองสิเป็น
มึงนำยาก
แม่แม่ว่าสุดแดงลงทงดีกว่า
วันทั่วไป
เนาะ
คือคนบ่เป็นตามึงแล้ว
แมนแมนแมน แดงลงชม
คนก็บ่เป็นตามึงอยู่แล้วนั่นแหม แฮ่งเฮ็ดเจ้าของเป็นตาขี้เดียดอีก
อันนี้ อันนี้ก็ตะเลตนเนี่ยกูอยู่ในโทรศัพท์หนึ่งตะเลตนทำใจแล้ว เออ เออ
โอ้ยใส่เสื้อสายเดียวสารอย
โอ้คืออะไรคืออยากกินกูแล้วแบบนี้
ใส่สายเดี่ยวสายไว้
โอ้ยยังกักมาใส่ฉี่ไม่ได้ไม่ได้แง้ครับ
ให้รุ่นครับพี่น้องให้รุ่นให้รุ่นสุด
แม่จะบอกกูยายนี่ลงได้
เสียบ่ฮอด
ลงไหนบ่
โอ้ยโอ้ยตะกวยโอ้ยตะกวย
เอานี่
บอลบอลบอลเอาเรื่องเธอกูได้บอลอยู่ตั้งหมดเลย
โอ้ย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 
เอามาขาค่ะ
ว่า จากเพียงมันจีซึ้งอะนะ
ตายไปห้าไปแล้ว
จากเพียงมันจีซึ้งจะมาหัวไก่แอดผู้เดียวเนาะ
ใส่หมวกครับแม่
เอียชิโบเอียชิโบ
ๆจังสี่เด้อจังสี่เบิ้งพ่อพ่อพ่อตอน
หาใจยากเลยกู
พ่อพ่อตอนนั้นนี่ตอนตอน ตอนปลอบใจแม่เห็นจังสี่เด้อ
อืม
มึงสิมายืนให้เห็นหยังไป
มึงหยังมึงหยัง
ไปแห่กระร้อนบนเน่าไป
อืม
หนึ่งสองสามตั้งท่าสามสองหนึ่งโอเค
มึงจะมึงจะหยังหยังมึง
ไปเฮ้าสาม เออ
กูไปห้าไปห้ากันหลายกู
แห่บังไฟซะไปแห่
เออ
ไปแห่บังไฟ
บังไฟ
เออเออเขาไปให้มังไฟผมปลามึงจะมึงจะตกตกตกกันอย่างนี้
อ่ะ
ปลา
สามสองหนึ่ง
สามสอง
เออ แล้วก็จะขึ้นดนตรี
มันก็ยังไงผมกินว่าขัน
โอ้ยมาเรื่องกันเลย
โอ้ยคลิปนี้สิบสี่นาทีกูสิบ่ตัด
โอ้ย
ข่อยบ่
สิลงสิลงแขนเลยว่า
เย้
กูลงแขนแขนเลยกูสิบ่ตัด
เย้ข่อยว่าสิบ่ตัดคือแต่มันเห็นดาก
เอาพี่น้องนี่คือการ fitting ชุดนำของเรานะคะอันนี้
เออ
พี่น้องฝากฝากชมเพลงเต็มนะคะ
จ้า
MV เพลงอ่าฮอยใจบั้งไฟแสนนะคะ เราจะมี story ก่อน
เราทำเป็น
ก่อนเขาเพลงนะคะพี่น้อง
เออ
เอา
นี่แหละพระเอกเอ็มพี
นี่ละพระเอก
เฮ็ดเป็น story เวอร์ชันเพชรลำเพลิน
เวอร์ชันเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องเอ้า
เพชรลำเพลิน mini story บั้งไฟลาน
ไว้แสนอ่ะ
ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจพวกเขาในเด้อค่ะพี่น้องฮอย
คือคือไก่กองคือ
โอ้
ใจบ้างไฟแสนเร็วๆนี้ค่ะ
มันงูเหลี่ยมเนาะคน
ว่าแต่เดี๋ยวมันก็บอกตน
ครับพี่น้องครับฝากคลิปนี้ไว้นะเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาเรื่องมาก็มึงอ่ะ
ไปสรุปว่า
ติดตามค่อยติดตามเอ่อเป็น cover เพลงนะครับของพี่เมฆวิภานะครับฝากพี่น้องไว้เด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อครับ
เงินจะได้แก่แหละก็
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ